รับรีวิวว่า
วันนี้เปิดเลยใช่ไหมคะ
แต่ละคน
วันนี้เรามานะคะ อยู่ที่ร้านป้อม อาหารป่ามาแบบ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจงงๆมา เจอร้านป้ายอาหารป่าปุ๊บแฟนอยากกินอาหารป่ามากเลี้ยวเลย วันนี้ก็เลยมาสั่งเมนูที่ ถ้าแปลกที่สุดเหรอ ต้องไปทางนี้เลยเมนูแรก หมึกน้ำดำแต่วันนี้ไม่ใช่หมึกน้ำดำธรรมดานะ เป็นหมึกน้ำดำชื่ออะไรวะ ซุปเปอร์หมึกน้ำดำ
มาลองอยากลอง
ลอง อันนี้แปลก
แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
อันนี้เมนูนี้แฟนอยากลองกินก็คือแกงคั่วหอยขม
มันมีที่ไปที่มา
แล้วที่มาที่ไปอ่ะ
เอาที่ไปที่มาก่อนเอาลองหมึกน้ำดำ
<chuckles> อันนี้ก่อน
ดูหน่อย หมึก
แต่ว่ามันไม่เป็นตัวมันปกติแล้วหมึกน้ำดำมันต้องเป็นตัวใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันคนละสไตล์เนาะ
ขอชิมน้ำหน่อย เอาละค่ะ กลิ่นออกมะนาวมาเลยอ่ะ
รสชาติเป็นยังไง
มันคือต้มยำหมึกค่ะ
ซุปเปอร์ไงก็ซุปเปอร์ไง
เหมือนซุปเปอร์ตีนไก่อะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ ลองดู
เอาอันนี้เหรอ เอาอันนี้นะ
ลองดู
ขอชิมเนื้อมันหน่อยนะคะ เพิ่งใส่ข้าวมา อืม หมึกทำดี
มา
กำลังเด้ง
ไป
ต่อไป
ต้องขอรีวิว นี่ผมเนี่ย request แกงคั่วหอยขม ขอบคุณครับ โอ้ เอาแกงคั่วก่อน แกงคั่วนะผมไปอยู่ที่ใต้ แล้วไปกินแล้วมันอร่อยมากแต่ไม่รู้ว่านี่อร่อยหรือเปล่า เราตักให้ คุณแฟนก่อน มับเขาให้
หอยเป็นหอยแบบสไลด์แล้ว
ใช่ เป็นแบบ หอยตกแต่งมาแล้วหอยแต่ง
หอย
เนี่ยกินแกงคั่วต้องอย่างนี้นะ พังทลายข้าวมา แล้วก็ น้ำซุป เอ้ยน้ำแกงราดอย่างนี้นะ
เราช้อนวางบนนั้นเลย แทบไม่มีข้าว
สุดยอดอ่ะเดี๋ยวรีวิวต่อ
รสชิมหน้า อ๋อสไลด์นี่คือเห็ดเหรอ หรือว่าอะไร
เนี่ย
ยอดมะพร้าว
แรงนะเผ็ดนะ รีวิววันนี้นะ กวางเดี๋ยวผมตักให้ดูคุณขอบคุณ2 โล ผม
กลัวเผ็ดนะเนี่ยเพราะสีมันดูเหมือนจะเผ็ดนะ แต่ว่าข้าวสวยเขาดีนะ
อือฮึ โอเคไหมครับคุณข้าวปุ้น2
อืม
โล มาเอาบ้าง
หอม
ครับ บรรยากาศป่าจริงๆนะอยู่ในป่า ถ้าไม่ดูป้ายมองไม่เห็นนะ
ใช่
อันนี้กวางผัดเผ็ดนะ ผมนุภาเวนะเป็นคน รับรีวิวตรงนี้นะครับ
อืม อืม
ไปได้โอเค
ได้เหรอ
เดี๋ยวอีกหนึ่งอย่างอย่าเพิ่ง
รีวิวด้วยเหรอ
ลองดูครับ ชอบไปที่ไหนเราชอบกิน ไปเด็ด
ไข่เจียวมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืมไข่เจียวคอนโด
คุณข้าวปุ้น2 โล
ไข่เจียวคอนโด วันนี้ อยากลองกินอ่ะเปิดเลยนะ
อ่ะฮะ ข้าวปุ้น2 โล
โอ้โหดึงมากใช่เป็น
อันนี้ทอดในหม้อ อ่ะ
ไข่เจียวที่ทอดในหม้อ
แล้วซัดก่อน
เดี๋ยวนะแต่ก็ลองก่อนนะ วันนี้สั่งเป็นไข่เจียวกุ้งนะคะ ก็จะมีเนื้อกุ้งและหางกุ้งอยู่
เป็นไงบ้างครับ
ไข่เจียวนุ่ม
อ่ะดูบรรยากาศร้านหน่อย ป่ามาก น่านั่งนะ มาเดี๋ยวเขาจบรีวิวหน่อย วันนี้เราก็มาจบกันที่ เชฟป้อมอาหารป่าที่ ชลบุรีทางไปป้าบุญแต่ต้องดูป้ายดีๆนะเข้ามาประมาณ50 เมตรมั้ง5 เมตรมั้งประมาณ5 เมตร
ๆ50 เมตรนั่นแหละ
50 เมตรอ่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือจะหายากหน่อยครับ ผมก็ วันนี้ผมเป็นตัวแทนก็ข้าวปุ้น2 โลแล้วก็นุภาเวนะขอรายการจบรีวิวแค่นี้ครับขอบคุณครับ